สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ วันนี้ยายกิตมาห่อบักสีดาจ้า มาที่นี่ค่ำแล้วพี่น้องค่ะวันนี้ยายกิตสิเก็บบักถั่วกลับบ้านเด้อค่ะเด้อ เก็บบักถั่วไปตำส้มบ้านเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ำแล้วประมาณ6 โมงผลมั้งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวอันนี้อันปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่นี่หลักฐานเห็นบ่นี่ บ่งจอนะพี่น้องค่ะเนาะแสดงกับว่าปลอดภัยดีนะพี่น้องค่ะบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้ฉีดยงฉีดยาเด้อพี่น้องค่ะฉีดแต่ฮอร์โมนนะพี่น้องค่ะฮอร์โมนนมสด ไข่แล้วก็กะปิแล้วก็ กระทิงแดงนะพี่น้องผงชูรสน่ะนะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่เห็นบ่ว่าได้ขาสารแมลงบ่มีเด้อนี่เห็นบ่นี่มันแมงนี่ เก็บไปกินพี่น้องค่ะเนาะ เก็บยากเด้อพี่น้องค่ะขวนเหนียวเหนียว บักทั่วนี่ขวนเหนียว ดีมากๆเลยเด้อค่ะเด้อบักทั่วพันธุ์นี่พี่น้องขวนเหนียวมากเลย เดี๋ยวเด็ดดีๆก่อนพี่น้องโอ้ยขวนเหนียวเด็ดยากจังเลย ถ้าเฮาบ่เด็ดจังซี่นะพี่น้องขาเห็นบ่มันสิเกิดมาใหม่อีกอยู่นี่เห็นบ่นี่มันเกิดมาใหม่อีกบ่นี่นี่บ่นี่ เฮาก็ต้องเด็ดหมุนเอานะพี่น้องปกติหมุนมันก็สิออกง่ายๆเนาะแต่อันนี้บักทั่วมันหนาอันขวนมันแน่นนะพี่น้องขา บักทั่วบักยาวนึงเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะพุ่นน่ะ นี่บักยาวนึงนี่ เห็นบ่นี่มันดอกไม้ก็มีเห็นบ่นี่ค่ะนี่เห็นบ่นี่เฮาก็ต้องหมุนเอาน่ะนี่ หมุนจังซี่ นี่เห็นบ่ เลือกกรรไกรตัดปุ๊พี่น้องขามือเดียวเนาะเอามือเดียวเอา เก็บประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เก็บไปผัดก็ได้ไปตำก็ได้เนาะผัดผมไม่ได้หมูก็ได้เห็นบ่เนี่ยยาวยาวเห็นบ่เนี่ยค่ะ เห็นบ่ นี่ มือหนึ่งทายมือหนึ่งเก็บแล้วก็พอเก็บดอกนี่มันก็ย่างดอกนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่เห็นบ่เนี่ย นี่ นี่ เก็บคนเดียวพี่น้องมือหนึ่งทายมือหนึ่งเก็บเด้อ นี่ นี่เห็นบ่เนี่ย มือหนึ่งเก็บมือหนึ่งนี่หักเอาเลย นี่ นี่นี่เห็นบ่เนี่ย อันนี้แก่แล้วบ่เอาอันนี้เอาเหนียว เออนี่อ่อนอยู่ อันได้แก่แล้วก็จงไว้เด้อพี่น้องค่ะเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ นอนจ่อมัน นี่หักอันนี้อ่อนหักได้นี่เห็นบ่เนี่ย โอ้ย นี่ หน่วยนี่เบิ่งนี่นี่ปังย่างยาวหนึ่งของย่างใหญ่เห็นบ่นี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 ่ นี่ ผักแตงก็มีเด้อพี่น้องโอ้ยโอ้ยงามันลีแล้วพี่น้อง โอ้ยเก็บยากเนาะ แล้วเก็บมือเดียวนะพี่น้อง มันต้องมือหนึ่งหมุนมือที่สองนะคะ มันต้องมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งหมุนนะอันนี้เขามือกล้องเนาะนี่ มือที่ละ เอาบ้างไว้ก่อนอ่ะ นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่หนอนจอเห็นบ่เนี่ยโบ่งจอเนี่ย ปลอดสารพิษแน่นอน100%เด้อค่ะเด้อปลูกเองกินเองจ้ะพี่น้อง ปลูกเองกินเอง อันนี้แก่แล้วบ่เอาค่ะนี่อันนี้ก็อ่อนโพดเนาะนี่เนาะแต่สำหรับเนื้ออ่อนนี่ผัดพอดีค่ะพี่น้องนี่ ถ้ามันนี่เขาจะไปตำกินกับขนมเส้นอุ้ยระวังหน่อยนี่ เห็นบ่นี่ เคี้ยมันอันนี้มันพี่น้องขาปาดยาวมึงเด้อมึงเด้อ มึงความยาวเด้อ พุ่นน่ะเห็นบ่นั่น ถั่วหน่วยเดียวได้นี่ ประมาณเม็ดหนึ่งพี่น้อง นี่ถั่วประมาณ1 เมตรจะเห็นบ่นั่น นี่ เห็นบ่คะ มันงอขึ้นเห็นบ่นั่น ประมาณ1 เมตรค่ะพี่น้อง บักถั่วประมาณ1 เมตร อ่ะพอเราเด้อบักถั่วนี่พี่น้องค่ะได้สิไปเก็บบักถั่วพุ่มค่ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องขาบักถั่วพุ่มบักถั่วลายเนาะพี่น้องขาอันนี้บักถั่วปีเพิ่นเอิ้นนี่นะ นี่ อันนี้ก็ตำแซ่บค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เขาเก็บตัวนี้ตัวนี้ก็เกิดมาใหม่นะ อ่อนอยู่ เจ็บมือค่ะพี่น้องขาบิดเอา นี่ เห็นบ่ เอาไปตำมันแก่แล้วเขาก็ไปแนวอันนี้มันแก่แล้วเด้อพี่น้องขานี่บ่เอาเนาะ เอาเห็ดแนวแก่แล้วเก็บตัวนี้อ่อนนี่ อันนี้ก็อ่อนอันนี้แก่อ่อน โอ้ยมันแก่แล้วพี่น้องขานี่อ่อนเนี่ย นี่อันนี้อ่อนนี่เห็นบ่เนี่ย หมุนเอา หนาดำๆเนี่ยเด้อค่ะพี่น้อง พอไปห่อบักซีดามา นี่ ไปห่อบักซีดา เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ้งค่ะพี่น้องห่อเรียบร้อยแล้วล่ะว่าได้ถ่ายตอนห่อ โทรศัพท์มันฮ้อน <coughs> เอาโทรศัพท์ตากแดดบ่ได้ค่ะพี่น้องนี่เห็นว่าเนี่ย บักถั่วภูพุ่มบักถั่วปีบักถั่วลาย เห็นบ่ค่ะเห็นบ่เนี่ย นี่ โทรศัพท์ฮ้อนฮ้อนจนสิระเบิดขอยก็เลยเอาไปไว้ เห็นบ่เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้แก่แล้วบ่เอาอันนี้เห็ดเหนียวมันแก่แล้ว มันนิ่มแล้วนะพี่น้อง เอาตัวนี้อ่อน นี่บักเขือเครือนี่มาท่านนี่แดง นี่ บักเขือเครือมาท่านนี่แดง รอมันแดงก่อน เก็บไปแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องรอมันแดงก่อน อันนี้บักทั่วพุ่มบักทั่วเสือเนาะบักทั่วลายเสือ ผักซีจีน โอ้เป็นดอกหมดแล้วใหญ่แล้วผักซีจีนเป็นดอกนี่พี่น้อง นี่ต้นผักซีจีนเนี่ยนั้นเป็นดอกเบิดล่ะ เอาเป็นดอกเราไว้เฮ็ดเป็นแนวต่อพี่น้อง เอาไปสยงสยำได้อยู่ดอกแต่ว่ามันเป็นดอกแล้วก็สิเอาเฮ็ดเป็นแนวเนาะปีหน้า เมื่อบักทั่วดอกดก อันนี้บักทั่วยาวเด้อพี่น้องค่ะ เห็นบ่นี่บักทั่วยาวเนี่ยเห็นบ่น่ะ บักทั่วยาวดกคักหลายเนี่ย เก็บพอซ้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะพอได้กินนะ นี่เห็นบ่นี่หนอนเบิ่ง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 แมลงเห็นบ่นี่ ปลอดสารพิษนี่เห็นบ่เนี่ย ไม่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องค่ะอันนี้100%สารพิษ ไม่มีอ่ะสารพิษไม่มี 100% เลย เห็นป่ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเฮาฉีดยากันแมลงเนาะมันก็สิบ่มีจังซี่นะเห็นป่ะเนี่ย เพราะว่ากินปลอดภัยเลย แต่ว่าฮอร์โมนใส่พี่น้องขาเนาะ ฮอร์โมน ถั่วผงชูรสเอ้ยฮอร์โมนผงชูรสไข่นมนะนี่ เน็บจะซิสกะแลไว้พี่น้องขา เห็นบ่เนี่ยผักถั่วเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ย เก็บเอาพอได้กินค่ะพี่น้อง ถ้าตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่เราก็บ่แซ่บคือจังอันสดๆเนาะ ยาวเม็ดหนึงอ่ะพี่น้องขาผักถั่วนะ เห็นบ่หน่วยนี่ก็งามนี่ เจ้าเบิ่งพวกเจ้าเบิ่งหน่วยนี่พุ่นน่ะเห็นบ่คะ เห็นบ่เนี่ย ป้าโถ เก็บรถวะ เดี๋ยวแมลงให้กินเบิด เดี๋ยวแมลงกินเบิดค่ะพี่น้อง นี่ ไปที่นี่ ตกสาท่านนั่นสาเด้พี่น้องขาข้างหลังนี่ ปลูกคูสาค่ะพี่น้อง เนี่ยตัวเสียกระเล่ไปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ กระเล่บ่เหม็นดอกลมบักแตงหน่วยนี่ เพิ่นเห็นบ่ นี่ก็บักแตงเต็มอยู่นี่ เห็นบ่เนี่ย แตงน่ะเห็นบ่เนี่ย นี่ ต่อเขาบ่อยากบักแตงมื้อนี้เด้อพี่น้องค่ะบ่เก็บเนาะเห็นบ่นี่ ไปตำก็แซ่บเห็นบ่เนี่ยเนื้ออ่อนเด้นี่ มันเนื้อยาวค่ะพี่น้อง บ่อยากนะ เลยบ่เก็บ เยอะมากคือกันล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นว่าบักแตง เน้นอ่อนเลยค่ะ นี่เห็นบ่เนี่ย นี่ นี่อ่อนๆกินกับป่นเนี่ย แซ่บแซ่บเด้เนี่ย มันแก่แล้ว อันนี้มันแก่แล้วสิเอาแนวเด้อค่ะเด้อนี่ นี่อันเหลืองๆนี่มันแก่แล้วจะเอาแนวต่อไป เอาแนวของปีหน้า เนาะหลายมากเลยพี่น้องค่ะเห็นบ่ข้างในพุ่นเห็นบ่น่ะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่คะ เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ข้างในเนี่ยนั่น เหลืองเต็มเด้อเตียงเหลืองแล้วบักแตงเด้อจ้าพี่น้องพุ่นเห็นบ่น่ะ เหลืองบักแตง อันนี้ก็เนยอ่อนข้างนอกนี่ นี่นี่อ่อนอยู่ขี้ดินเห็นบ่น่ะ ก็มี นี่บ่ขี้ดินก็มีนี่นี่อ่อนเห็นบ่นี่ค่ะนี่นี่ นี่ ทั้งเหลืองทั้งบ่เหลืองเห็นบ่ เต็มเลย ป๊าดอันนี้ก็หลายเพราะหลายพี่ มึง ดอกนี่ดอกแซวซาอยู่พี่น้องเห็นเจ้าเห็นดอกบ่เหลืองๆนี่เห็นไหมนี่นี่ นี่ นี่ดอกเห็นบ่น่ะ ก็เจ็บมาเรื่อยๆเด้พี่น้องขานเบิดบ่เป็นเด้นี่ เห็นบ่นี่นี่เห็น นี่ดอกนี่โอ้ยมันหนัก เคียมันก็สิหักมันหนัก เต็มอยู่ กินบ่ทันนะพี่น้องขาก็สิเอาเป็นแนวเห็นบ่น่ะ นั่น สิเก็บไปไว้อยู่ดอก บ่ต้องซื้อยาก โอ้บักทั่วก็ล้นแขน อันนี้บักเขือ นี่ปลูกบักเขือ เห็นบ่ เห็นบ่ บักแตงแนวพุ่นน่ะ เตรียมอยู่